คนแปลกหน้าคนนี้ใช้เวลาขโมยของของฉันเพียงแค่2องวินาทีและฉันคิดไม่ถึงว่าเขาจะขโมยหัวใจของฉันไปด้วยฉันชื่อแอร์และนี่คือเรื่องราวความรักของฉันนายคิดผิดแล้วแหละไอ้ขโมยโง่มเมื่อกี้ คงไม่คิดว่าฉันจะติด GPS ที่โนดบุ๊กไว้สินะแล้วฉันก็ได้โทรแจ้งตำรวจเรียบร้อยละว่าไงลืโมจเจย์แล้วนายนี่ฉันไม่รอดหรอกไอ้โจกระตอบเลยคุณเป็นตำรวจเหรอเปล่าฉันเป็นอายการและอีกสักพักเนี่ยตำรวจก็คงจะ